กราบสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนที่เก่าล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจนแฟนเพจ พาพี่น้องมาชม m หก ครับผม มอเตอร์เวย์โอ้สวยงามสวยงามพี่น้อง ยามคืนนะครับเด้อเบิ่งยามคืนเนี่ย รถกำลังกลับบ้านพี่น้องกำลังกลับบ้านหลายอยู่ครับผม อันนี้ผมลงกรุงเทพ เอ้ยวัด บุญวัฒนา เดี๋ยวมาเห็น เอ็ม หก บ่ได้เรียนเบิ่งจักเทียพี่น้อง ครั้งแรกครับผมครั้งแรก สุดยอดเลยพี่น้องเออคนกำลังกลับบ้านครับผม ลังขึ้นมารวยๆเลย
งามเนาะ
เออ งามปะ เอาโอ้สุดยอดแล้วเนี่ยวันตะมาจะแรกแล้ว มาดูอยู่แต่บ่บ่เคยได้ขึ้นเรียนนะ เฉพาะหน้าเทศกาลที่เขาเจ้าเปิดนะ พาพี่น้องมาชมสวยงามครับผม ทางหลวงหมายเลขหกหรือว่ามอเตอร์เวย์ครับผม เอ็ม หก บางปะอินนครราชสีมา ความสวยงามมาฝากพี่น้องอาจจะบ่ค่อยเห็นนะครับผม เพราะมันเป็นยามคืนเนาะ รถกำลังรวยๆพี่น้อง กำลังมาครับผม ประมาณนี้ล่ะ มันคือเหมือนจักแต่วะ เออนี่พี่น้อง รถลังรวยๆพี่น้องกลับบ้าน เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ ผมเข้ากรุงเทพครับผมโอ้รถหลายไฮลีพี่น้อง พูดนะ หลายคักพี่น้องเอ้ย เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ ไปแล้วกับผมกับลง กรุงเทพเพื่อเก่ากันล่ะ โอ้ยเรียนง่ายเลยวะที สุดยอดเนาะ ฮะได้ทำงามบ่ ถนนไทยแลนด์ สุดยอดสุดยอด มันเป็นน้ำเวียนยังเป็นเป็นน้ำเวียนยังยังสีงามกว่านี้เลยเป็นน้ำเวียนอันนี้เป็นน้ำขึ้น มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับผมเดี๋ยวเราพี่น้องพาพี่น้องมารับชม กัน โอ้ยนี่ช่วงนี้พี่น้อง เออรถกำลังกำลังรวยรวยรวยขึ้นบ้าน อันใดพี่น้องมาได้ เอ็ม หก นะครับเด้อ เอ็ม หก รถคล่องตัวดีครับผม จะประมาณนี้แหละเอามาให้พี่น้องรับชมกันครับผม ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ กันเป็นน้ำวิ่งขึ้นสีงามครับโยอันนี้มันเป็นน้ำขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง นี่กำลังใจให้บ่าวต้น ทำคลิปใหม่ๆพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อบ่าวต้นสาวเจน Channel วันนี้เอาความสวยงาม ทางหลวง หมายเลขหกครับผมมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชครับผม อาจจะประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ คลิปนี้เพียงนี้ครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ